สวัสดีค่ะเด็กๆค่ะ สัปดาห์นี้เราก็เปลี่ยนเรื่องเรียนอีกแล้วนะคะ สัปดาห์นี้เราจะเรียนหน่วย ผลไม้แสนอร่อยค่ะ นะคะ เด็กๆค่ะ ผลไม้เนี่ยมีประโยชน์มากเลยค่ะ เวลารับประทานทำให้ผิวเราสวยนะคะ แล้วก็ทำให้ฟันเราแข็งแรงด้วยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญเลยทำให้เราขับถ่ายค่ะ เวลาทานผลไม้ไปแล้วนะคะกากใยของผลไม้เนี่ยค่ะ จะทำให้เราถ่ายสบายเลยค่ะ ไปนั่งห้องน้ำแป๊บเดียวเรียบร้อยนะคะ สบายท้องเลยนะคะ มีประโยชน์ต่อร่างกายเรามากเลย วันนี้ครูพิกุลจะให้เด็กๆท่องคำคล้องจองจ้ำจี้ผลไม้ค่ะ อ่ะ พร้อมยังคะ พร้อมแล้วนะ ไปพร้อมกันเลย จ้ำจี้ผลไม้ แตงไทย แตงกวา ขนุนน้อยหน่า พุทรามังคุด ละมุด ลำไย มะเฟือง มะไฟ มะกรูด มะนาว มะพร้าว ส้มโอ ฟักแฟง แตงโม ชัยโยโห ฮิว อ่า เด็กๆท่องนะคะ ท่องคำคล้องจองผลไม้นะคะ อ่า ใครท่องได้นี่เยี่ยมมากนะคะ ฝึกท่องนะคะ คำคล้องจอง วันนี้ครูพิกุลมีงาน ครูพิกุลอยากให้เด็กๆเป็นเด็กช่างสังเกตค่ะ ต้องรู้จักสังเกตนะคะ เป็นเด็กช่างสังเกต คอยดูว่าอันนู้นใช่ไหม อันนี้ใช่หรือเปล่า อันนี้เหมือนกันหรืออันนี้แตกต่างกันอย่างไรนะคะ วันนี้ครูพิกุลมีงาน งานวันนี้เด็กๆหยิบหนังสือ นี่ค่ะ อ่า อัจฉริยะนะคะ อัจฉริยะ คิว เอส นะคะ เล่มที่หนึ่ง เล่มที่หนึ่ง เด็กๆทำเล่มที่หนึ่งก่อนนะคะ มันมีสองเล่มนะคะ อ่ะ เปิดไปหน้าที่ นี่ หน้าสิบแปด กับหน้าสิบเก้า นะคะ อ่ะ ทำทีละหน้านะคะ เขาให้เด็กๆสังเกตค่ะ เขาบอกว่าให้เด็กๆกากบาทนะคะ อ่า กากบาททับภาพ จานที่แตกต่าง แตกต่างก็แปลว่าไม่เหมือนคนอื่น ไม่เหมือนเพื่อนนะคะอ่าดูซิจานแถวสีเหลืองอ่าแถวสีเหลืองใบไหนที่ไม่เหมือนเพื่อน หนูก็กากบาทเลยนะคะ ต่อไปจานสีชมพู อันไหนไม่เหมือนเพื่อน หนูก็กากบาทนะคะ จานสีเขียวใบไหนที่ไม่เหมือนนะไม่เหมือนเพื่อนนะคะ หนูก็กากบาทนะคะอ่าเสร็จแล้วไปหน้าที่สิบเก้า อ่าเหมือนกันเลย นี่ก็สังเกตเหมือนกันเลย สังเกตภาพของใช้ในครัว แล้วก็กากบาททับภาพที่แตกต่าง แตกต่างก็คือไม่เหมือนเพื่อนนะคะ แตกต่างคือไม่เหมือนเพื่อนก็ดูซิอ่าจานกับช้อนส้อมอันไหนคะที่ไม่เหมือนเพื่อน นี่ถ้วยขนมนะคะ อันไหนไม่เหมือนเพื่อน กระทะกับตะหลิวอันไหนที่ไม่เหมือนเพื่อนนะคะอ่ะเด็กๆทำมาสองหน้านะคะทำเสร็จแล้วนะคะ อ่ะถ่ายรูป ส่งให้ครูพิกุลกับคุณครูนกช่วยกันตรวจนะคะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย รักนะคะ